ย่องเข้พเนจร เห็นดอกไม้สวยสดงดงาม ดอกไม้มงคล นั่นก็คือ ดอกแพงพวย แพงพวยเป็นไม้มงคล ไม้พุ่ม ทนทานทุกสภาพอากาศ แพงพวย สีชมพู หวานแหวว งดงามตายิ่งนัก เป็นสีแห่งความรักความเมตตา แพงพวย สีขาวก็งามตายิ่งนัก บริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเอง แพงพวย ถือว่าเป็นไม้มงคลมีความเชื่อความศรัทธาว่า นิยมปลูก ต้นแพงพวย หน้าบ้านหน้าเรือน หน้าบ้านหน้ามองนั่นเอง จะบังเกิดโชคลาภ เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ นำพลังงานมงคลที่ดีๆ มาสู่มาอย่าง ผู้เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนั่นเอง แพงพวยจึงนิยมปลูก หน้าบ้านหน้าเรือน เรียกว่าหน้าบ้าน หน้ามอง นั่นเอง